กับสบายดีทุกคนมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันวันอย่างวะเออเป็นมื้อวันที่น้องไปองเฮียนเนาะมื้อเช้านี้ก็ไปทรงไปองเฮียนแล้วตอนนี่เนาะเป็นประมาณสิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมงขึง่งสิ่งไปหับนอ้องมาองเฮียนเนาะมาแต่องเฮียนเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งหลักเฮียนเนาะหลักเฮียนอยู่บ้านนอกเ,เป็นแนวไรเนาะองหามหองเฮียน เอาไปเบิ้งกันเ้ตอนนี้นะคือซีเลิกแล้ีเนะ้าบอได้ไปหอดโรงเฮียนกะคือสิบพบนออ้องยางมาเนาะไปเบิ่งกันได้เนาะเพราะว่าตอนนี้มันกับสิบเอ็ดโมงป่ายนะเนาะไปเลยทุกคนนี่ก็จะเป็นทางไปโรงเรียนนะครับทุกคน ก็จะเป็นวัดนะครับทุกคนวัดวัดบ้านผมเองคลิปก่อนผมก็เคยถ่ายแล้วนะวัดนี้นี่ไงทุกคนวัดก็ยังไกลอยู่นะ ตอนนี้น่าจะเลิกโรงเรียนแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้ก็11บเอโมงแล้วนี่ก็จะเป็นขัวนะครับขัวนี่ขัวลึกเลยนะนั่นไงทุกคนพวกเขากําลังเลิกโรงเรียนนะครับ เฮ้ยคือหลายคนแท้เพิร์นเดโอ้ยเหลือรถบานนี่คือหลายคนแท้เนาะรถมาคันเดียวยางเมื่อเด้อนางเด้อยางเมื่อพากันยางเมื่อสี่คนโอ้ยวิ่งไฟมาหาบ่อเพิ่์นกับมาขึ้นรถเอ้ามันไกลพวกเพิ่์นตัวผู้อยู่เพื่อนใกล้ยางเอาเด้อ พ่อแม่ไม่มาหับเนาะอยางเมื่อยังสี่คนยางพักกันยางเมื่อเด้อสี่คนนี่ายางเมื่<า>มอ<า> การหอตั้งไงแล้ว ก็จะถึงเงือนเฮาแล้วเนาะ นี่ได้จยังไปเฮียนวันนี้ได้เฮียนอยู่บอกเฮียนไปหาก,กินข้าวตอนแรกไปไม่เนาะตอนนี้ก็เป็นครับตอนเที่ยงเนาะทุกคนโอเคคลิปนี้ก็ดีได้จบเพียงเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดติดตามเนาะไปชงน้องไปครับน้องอยู่เพื่อนเนะาะบายๆเนี่ยเพ่